สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับครูสอนนรินทร์วรสารนะครับ ในวิชา ทัศนศิลป์นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ สนุกกับงานปั้นนะครับ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่เราเรียนเรื่องของการปั้นลอยตัวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการปั้นของเล่นด้วยดินเหนียวกันนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับส 1.1 สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์คุณค่างานทัศนศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่องานศิลปะอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดส 1.1 ป 3/5 นะครับ มีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์ สร้างสรรค์งานปั้นนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1 นะครับ นักเรียนสามารถบอกวัสดุอุปกรณ์นะฮะและก็ขั้นตอนในการปั้นลอยตัวเป็นของเล่นได้นะครับ 2 นะครับ นักเรียนสามารถสร้างสรรค์งานปั้นลอยตัวเป็นของเล่นได้ครับ เดี๋ยววันนี้ ครูจะทบทวนนะครับ ความรู้ในการปั้นรูปผลไม้จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วนะครับ นักเรียนใช้วัสดุอะไรในการปั้นนะครับ ดินน้ำมันนะครับ การปั้นรูปผลไม้นะครับ จัดเป็นการปั้นประเภท ลอยตัวนะครับ การปั้นลอยตัวก็จะมี2แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบมีโครงแล้วก็ไม่มีโครงนะครับ สำหรับการปั้นรูปผลไม้นะครับ ที่นักเรียนปั้นไปนะครับ ก็ เป็นงานประเภทไม่มีโครงนะครับ นอกจากรูปปั้นผลไม้แล้วนะครับ นักเรียนเคยปั้น จากดินเหนียวไหมครับ บางคนก็ไม่เคยนะครับ บางคนอาจจะเคยเล่นนะครับ แล้วก็ปั้นรูปต่างๆนะครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับ ในการปั้นดินเหนียวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ดินเหนียว ถังใส่น้ำ กระดาน ไม้คลึง แล้วก็มีดตัดต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับสำหรับงานปั้นดินเหนียวนะครับ และนี่ก็จะเป็นภาพ ตัวอย่างการปั้นนะครับจากดินเหนียวนะครับ เป็นรูปสัตว์หรือว่าสิ่งของต่างๆของเล่นต่างๆนะครับ ถ้านักเรียนมีโอกาสนะครับ นักเรียนก็ อาจจะหาดินเหนียวหรือว่า ลองฝึกปั้นดูก็ได้นะครับ จะเป็นของเล่นหรือว่าเป็นสิ่งของต่างๆก็ได้นะครับ เมื่อมีเวลาว่างนะครับ รูปปั้นที่นักเรียนเห็นนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ที่ครูให้นักเรียนดูนะครับ เป็นรูปอะไรบ้างครับ มีรูปสัตว์ต่างๆนะครับ แล้วก็รูปคนนะครับ สิ่งของนะครับ นักเรียนเคยปั้นของเล่นต่างๆ หรือไม่ครับ หลายคนก็เคยนะครับ ในการปั้นของเล่นครับ นักเรียนใช้วัสดุอะไรในการปั้นครับ บางคนบอกว่าใช้ดินน้ำมัน บางคนก็เคยใช้ดินเหนียวปั้นนะครับ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่นักเรียนเคยใช้ในการปั้นของเล่นมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีดินเหนียวแล้วก็ดินน้ำมันนะครับสำหรับงานปั้นนะครับ สำหรับขั้นตอนในการปั้นนะครับ แบบลอยตัวนะครับ ขั้นตอนการปั้นของเล่นด้วยดินเหนียวนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ต้องนวดดินเหนียวครับให้นุ่มก่อนนะครับ แล้วก็ออกแบบสิ่งที่เราจะปั้นนะครับ โดยคิดไว้หรือว่าวาดไว้เป็นต้นแบบก่อนนะครับ จากนั้นก็ลงมือปั้นตามที่ออกแบบไว้นะครับ นักเรียนคิดและก็จินตนาการของเล่นที่ตนเองอยากจะปั้นนะครับ แล้วก็ร่างแบบลงบนกระดาษก่อนอย่างที่ครูบอกนะครับ แล้วค่อยปั้นนะครับ การปั้นรูปของเล่นด้วยดินเหนียวนะครับ จัดอยู่ในงานปั้นประเภทใดครับ นักเรียนรู้ไหมครับ ประเภทลอยตัวนะครับ ถูกต้องนะครับ การปั้นของเล่นด้วยดินเหนียวนะครับ มีประโยชน์อย่างไรครับ นักเรียนรู้ไหมครับ ประโยชน์ของการปั้นนะครับ จากดินเหนียวก็คือง่ายๆเลยครับ คือไม่ต้องเสียเงินซื้อของเล่นครับ นักเรียนสามารถที่จะปั้นรูปต่างๆ ที่ตนเองชอบได้นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเองด้วยครับ แล้วก็สามารถนำไปเป็นของขวัญให้เพื่อนหรือว่าให้ใครก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์จากการปั้นจากดินเหนียวนะครับ สำหรับการปั้นดินเหนียวเป็นของเล่นนั้นนะครับ เราอาจจะใช้ดินน้ำมันปั้นแทนก็ได้ครับ แต่การปั้นด้วยดินเหนียวจะเก็บได้นานกว่านะครับ แล้วก็สามารถนำมาระบายสีสวยๆได้นะครับ ปั้นแล้วก็ทำให้เกิดความสนุกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องซื้อของเล่น ถ้าทำได้สวยนะครับ อาจจะมอบเป็นของขวัญให้กับเพื่อนก็ได้นะครับ การปั้นของเล่นครับต้องใช้ความคิด ความจำ และก็ฝีมือนะครับ ซึ่งของเล่นอาจจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือว่าดอกไม้ ผลไม้ก็ได้ครับ บางท้องถิ่นก็มีการนำดินเหนียวนะครับ มาปั้นเป็นตุ๊กตาน่ารักนะครับ เมื่อนำไปขายก็ขายเป็นการสร้างรายได้ให้ท้องถิ่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์จากการปั้นนะครับ สรุปนะครับ การปั้นดินเหนียวนะครับเป็นของเล่นนะครับ จะเก็บได้นานกว่าการใช้ดินน้ำมันนะครับ แล้วก็ยังสามารถนำมาระบายสีได้สวยได้นะครับ ปั้นแล้วทำให้เกิดความสนุกสนาน ไม่ต้องซื้อของเล่น แล้วก็ ถ้าทำได้สวยก็สามารถที่จะมอบเป็นของขวัญให้แก่ใครก็ได้ การปั้นของเล่นต้องใช้ความคิดความจำและฝีมือนะครับนักเรียน สุดท้ายนะครับ ครูก็ขอฝากให้นักเรียนทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ และก็ในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ นักเรียนก็ อย่าประมาทการ์ดอย่าตกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ